ค่ะ ก็มางานเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ของ UNIQLO ค่ะกางเกงยีนค่ะ
เป็นไงบ้างคะเดินแบบคู่กันหวานแหวว
ก็เป็นธีมของงานนะคะที่จะให้ออกมาเป็นแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ปกติชอบใส่
ครับ
เป็นไง
ยีนอยู่แล้วเนาะสองคนเลย
ใช่
ครับ
หนูชอบใส่ยีนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันสบายตัวคล่องแคล่วค่ะ
ครับ
นีโน่ตอบตามณิชาไหมคะ
อ่ะวันนี้แฟน
อะไรนะครับ
ตอบตามณิชาไหมคะ
อ๋อไม่ตอบตามณิชาครับ
แล้วคุณจะตอบว่าอะไรคะ
คือว่ายีนกับผู้ชายเนี่ยเป็นของคู่กัน
กับผู้หญิงก็คู่กันได้นะ
อ้าวแล้วแต่คุณแล้วกัน คือว่าผมชอบยีน
พอแล้วพอแล้วไม่ต้อง
เรียกว่าถือเป็นงานแรกที่ออกมาคู่กันออกงานคู่กัน
ใช่เนาะ
ครับ
งานแรกที่เป็นอีเวนต์แบบนี้มาคู่กัน
ใช่ที่ได้มาเจอกับพี่ๆครับ ครับ
อืม
ทำให้แฟนคลับโน่นี้ฟินกันเต็มที่
ก็ดีใจนะครับดีใจที่มีแฟนๆรักเราทั้งสองคนนะครับที่คอยแบบ มีแฟนๆกลุ่มใหม่ๆแล้วก็แฟนๆละครที่เขามีความสุขจากผลงานของเราที่เราช่วยกันทำ
อืม
นะครับในกามเทพซ้อนกล ก็ต้องขอบคุณจริงๆไม่ได้มาจากแค่พวกผมสองคนทั้งพี่หนุ่มอรรถพร
มองตรง
น้องรอนน้องแพรทีมงานทุกๆคนนะครับนักแสดงทุกคนช่วยกันทำให้เราได้มีแฟนคลับ ได้มารักเพิ่มขึ้นครับ
ใช่
จริงรู้สึกไงมีบ้านโน่นี้เกิดขึ้นคะ
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนู้นก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวอันนู้นก่อน
ผมก่อนครับ
อ่ะมีบ้านโน่นี้เกิดขึ้นรู้สึกไงบ้าง
ไม่ไม่
ผมดีใจนะครับดีใจที่เขารักแล้วก็แบบ เอ็นดูอ่ะใช่คอยสนับสนุนผลงานของเราทั้งสองคนเราก็ดีใจครับเพราะว่า
สนับสนุนเราค่ะ
วันแรกที่ได้เริ่มงานกันเราก็ไม่รู้ว่าผลงานมันจะออกมาเป็นยังไงพอมันออกมาแล้วคนดูมีความสุขเราก็ดีใจ
อืม ใช่
อย่างงานคู่ติดต่อเยอะมาก
ก็มีถ่ายหนังสือมีทั่วๆไปมาเรื่อยๆค่ะ แล้วแต่ว่าคิวเราจะตรงกันด้วยหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
จริงได้ข่าวว่าติดต่อเข้ามาเยอะแต่ไม่สามารถรับได้เลย
ก็เยอะนะครับ
ก็เยอะ
ในเรื่องของละครในเรื่องของงานต่างๆแต่ว่าณิชาก็มีละครของณิชาส่วนตัวผมเองก็ต้องทัวร์คอนเสิร์ตมีหนังมีละครคิวก็ค่อนข้างยากครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
โอกาสยากนิดนึง
ถ้าในเรื่องของละครที่เล่นคู่กันเหรอครับ
ก็ อืม ค่ะ
ก็ยากนะครับยากก็ต้องเป็นเรื่องของคิวเป็นเรื่องของอนาคตครับ
ยาก
จริงเสียดายไหมคะงานติดต่อเข้ามาเยอะแต่รับไม่ได้
ใช่ <laughs> ก็เสียดายเนาะ
ครับตัวเราเองก็เสียดายครับเพราะแต่ว่าเราก็เข้าใจได้นะครับคือในตอนที่เราได้มีโอกาสร่วมงานกันเราก็ทำมันให้ดีที่สุดนะครับอยากให้คนดูเขามีความสุขนั่นแหละนะครับ
ค่ะใช่ ค่ะ
กลับมาเล่นด้วยกันอีกเนาะ
ก็แล้วแต่
<laughs>
เบื้องบน
ใช่ แล้วแต่ผู้ใหญ่ค่ะว่าเขาจะยังไงบ้างค่ะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ